สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ หลังหวยออกพี่น้องวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องเฮา มีถุนายนนะครับ ตอนเที่ยงๆพี่น้องครับทางช่องวิลัยให้โชค กับสิพา เอฟ ซี ไปตามแนวทาง หวยล็อกนะครับพี่น้องเฮา เอฟ ซี กับคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าหวยล็อกเขานะครับพี่น้องเฮาครับ ทางช่องเฮากับสิติดตามให้นะครับ ว่าเจ้าของตัวเลขเจ้าของหวยล็อก เพิ่นสิให้มาเป็นตัวใดนะครับพี่น้องเฮาถือว่าติดตามต่องวดกันเลยนะครับ อ่างวดที่แล้วก็เขาคักเขาแน่พี่น้องเฮา ศูนย์เจ็ดตัวตรงเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ พี่น้องสายวิ่งสายแลนกับบ่ควรพลาดนะครับน่าติดตามนะครับสำนักนี่ ครับตัวเลขเพิ่นเข่านะครับพี่น้องเฮา นะครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าหวยล็อกเขานะครับพี่น้องก็ ทางช่องเฮาก็สิติดตามให้นะครับว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่น ครับสิไปทิศทางใดนะครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับพี่น้อง ครับทางช่องเฮากะ เฮ็ดคลิปให้ได้แปดนาทีขึ้นเด้อ เอฟ ซี เฮานะครับขอขอกราบขอบ บุญขอบคุณแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ บางเทียบางที่กะ ต้องทำเวลาให้ได้นะครับแปดนาทีขึ้น ก็อย่าฝ่าเบียกันเด้อ เอฟ ซี เฮานะครับ เอาส้มบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อ่าบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้หน่อมีทางแอดเฮานี่แหละครับ พอได้อยากได้กินพี่น้องปลูกอยู่ท้องนานะครับ ครับส้มบรรยากาศไปนะครับ แล้วก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ หวยล็อกนะครับได้มาแล้วพี่น้องเฮา ครับหวยล็อก เพิ่นเข่าครับพี่น้องเอ้ยครับ ทางช่องเฮาก็มีหลักฐานอ้างอิง แล้วก็สำหรับผู้ติดตามทางช่องเฮา แล้วก็สิได้เบิ่งคลิปนะครับ ผู้โศกผู้หมันก็สิมีเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องเฮา ครับมาเบิ่งหลักฐานอ้างอิง งวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องคือสิจำได้เนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็สิถึงบางอ้อเลยนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องคอมเมนต์มาหลายนะครับ อ่า นะครับ สายวิ่งสายแล่นเพิ่นไปวิ่งไปที่ สี่ กับศูนย์นะครับเพิ่นหนักที่ศูนย์นะครับ อ่านี่พี่น้องเฮาคือสิได้รับชมรับฟังคลิปทางช่องวิลัยให้โชคอยู่ตลอดนะครับถ้าติดตามก็สิรู้ นะครับ อ่าศูนย์เป็นหลักสิบศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เพิ่นสิตัดเหลืออยู่สามคู่พี่น้องคือสิจำได้นะครับ เหลืออยู่ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เพิ่นเน้นไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้องนี่คือหลักฐานอ้างอีกนะครับพี่น้อง แล้วก็ ศูนย์ มาพี่น้อง นะครับสายวิ่งสายแลนเพิ่นวิ่งสี่กับศูนย์ศูนย์มานะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องคือจะจำคลิปนี้ได้นะครับเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับเมื่อคืนนี่ครับว่าให้ช่วยตามแนวทางหวยล็อกให้แน่นะครับ กับพอดีมื้อเช้านี้ทางช่องเฮาโทรไปนะครับ คุยกันกับเพิ่นพอดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง ตอนเที่ยงหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จพอดีก็เลยได้คุยกับเพิ่นแล้วก็ทางช่องเฮาก็นำมา อ่าลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้ชมกันนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่คือหลักฐานอ้างอิงเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็คือ จะได้รู้ได้เห็นนะครับนำกันสำหรับผู้ติดตามคลิปนี้นะครับ ของหวยล็อกนะครับ และการงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ เอาเฮามาติดตามแนวทางนำกันนะครับ ครับพี่น้องเฮาตัวเลขมาแล้วครับ หวยล็อกครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เพิ่นให้ตาสายวิ่งมาก่อนพี่น้อง หนึ่งกับห้า นะครับวิ่งบนล่างเด้อพี่น้อง ย้ำว่าวิ่งบนล่าง หนึ่งกับห้า นะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าผมก็คุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้องเจ้าของแนวทางตัวเลขของหวยล็อก เพิ่นก็ว่าสิประกบคู่ให้ภายในบ่เกินอีก สองสาม มื้อคือกันนะครับสำหรับหวยล็อกนะครับ ครับบ่เกินอีก สองสาม มื้อ นะครับพี่น้องเฮาสำหรับสายวิ่ง เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับว่าสิตรง กับเลขที่พี่น้องมักบ่นะครับเอาทางช่องเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับย้ำว่าเสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้ตามนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับพี่น้องเฮาบ่เป็นหยัง กับหน้าหน้าจิตตังนะครับพี่น้อง เอาครับแคปหน้าจอไว้ เอาสายวิ่งไปจักก้อนพี่น้องครับ หนึ่งกับห้าเพิ่นหนักที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหวยล็อก ครับแล้วก็พี่น้องเฮาอย่าลืมอย่าพลาดติดตามคลิปต่อไป ครับบ่เกินอีก สองสาม มื้อนะครับพี่น้องทางช่องเฮา สิเอาชุดที่เพิ่นประกบคู่มาให้พี่น้องเฮา แต่ว่าผมก็คุยล่วงหน้ากับเพิ่นไว้นะครับว่าพยายามอยากได้ให้ เอฟ ซี ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่างวดที่แล้ว นะครับพี่น้องเฮา งวดที่แล้วก็ถือว่าดังแห้งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หาซื้อยาก อ่าบางท้องที่ก็ว่า เจ้ามืออั้นนะครับ พี่น้องครับก็หาซื้อยาก ที่นี่ผมก็เลยคุยกับเพื่อนแล้วนะครับ ตอนเที่ยงเมื่อกี้นี่ว่าคุยว่า อยากให้ เอฟ ซี ได้ล่วงหน้าแน่พอได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อท่าน เพิ่นก็ตกลงนะครับเพิ่นว่าเออบ่เกิน สองสามมื้อเพิ่นสิเฮ็ดแนวทางให้นะครับก็ถือว่า เป็นความโชคดีของทางช่องเฮานะครับ พี่น้องครับเป็นความโชคดีของทางช่องเฮา อ่าพี่น้องเฮากับพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเลขแนวทาง ถ้าพี่น้องมีตัวเลขในอกในใจอยู่แล้วนะครับอ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ นี่คืองวดวันที่หนึ่งนะครับ วิ่งบนล่างนะครับหนึ่งกับห้า เพิ่นเน้นไปที่หนึ่งนะครับ อ่าลองแคปหน้าจอพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับหนึ่งกับห้า อ่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้ เอฟ ซี เฮานะครับ บ่เกินอีกสองสามมือนะครับ พี่น้องรอเอาชุดประกบคู่ของเพิ่นนะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลข หวยล็อกนะครับ พี่น้องเฮา เอาก็คือทางช่องเฮาเสนอไปเด้อครับ เด้อล่อครับพี่น้องล่อ นะครับก็ถือว่าเขานะครับเลขเพิ่นนะครับ พี่น้อง เฮาก็ติดตามไปอีกเพิ่นว่าถ้าได้เขาแล้วก็เขาต่อเนื่องนะครับ พี่น้อง ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ เอฟ ซี เฮาที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับวิไลให้โชค และก็ขอต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ที่พึ่งเข้ามานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสาร ตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องของเฮานะครับ พี่น้อง ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเอาพี่น้องเฮา สุดท้ายนี้ทางช่องเฮา กับบ่มีอหย่างตอบแทนบุญคุณพี่น้องเนาะครับนอกจากหาแนวทางตัวเด็ดตัวดังฝากพี่ฝากน้องที่เป็นกำลังแรงใจทางช่องเฮาก็ขอบบุญขอบคุณไปอย่างสูง นะครับ พี่น้องเฮา เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง ลำลำรวยๆสุขุสุขคน สวัสดีครับ